มาครับวันนี้เราจะมาทดลองขับเจ้า S05 BEV กันครับ รีวิวการใช้งานฟีเจอร์รถยนต์ไฟฟ้าแบบละเอียดขณะทดลองขับจริงนะครับ
เดี๋ยวลูกค้ารอนะ
ช่วงที่กำลังถ่ายทำรีวิวรถยนต์อยู่ ลูกค้าอาจกำลังรออยู่ จึงอยากให้คุณผู้ชมดูฟีเจอร์ต่างๆของรถคันนี้แบบคร่าวๆไปก่อนนะ เริ่มจากพวงมาลัยฝั่งซ้าย เป็นระบบช่วยขับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นตัวควบคุมฟีเจอร์บนหน้าจอ ตัวรถมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลขึ้นกระจกหน้า เช่นตำแหน่งเกียร์ และป้ายจำกัดความเร็วล่าสุด ซึ่งแสดงไว้ว่าเป็น 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนี้จะมองเห็นได้เฉพาะผู้ขับขี่เท่านั้น กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ พร้อมไฟส่องสว่าง และไฟแต่งหน้าทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสาร จอกลางเอียงเข้าหาคนขับ ช่วยให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนขณะใช้งาน ระบบช่วยขับที่มีมาให้ ก็มีทั้ง Sentry Mode หรือโหมดเฝ้าระวัง Trailer Mode หรือโหมดลากจูง โหมดซ่อมบำรุง Welcome Seat มี Intelligent Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ เตือนจำกัดความเร็ว เตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน โดยพื้นฐานแล้วคันนี้เป็น BEV นะครับ สามารถวิ่งได้ไกล 470 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง คาดว่าวิ่งจริงจะอยู่ที่ประมาณ 430 ถึง 440 กิโลเมตร แล้วก็มีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถมาให้แล้วในตัวนะครับ แผงควบคุมลัด ม่านบังแดด โหมดขับขี่ เบรกนิ่มนวล HDC ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC Auto Hold และระบบเตือนผู้ขับขี่หากมีอาการเมื่อยล้า การเปลี่ยนโหมดขับขี่สามารถทำได้ผ่านปุ่มบนพวงมาลัยนะครับ ฝั่งซ้าย โดยเลื่อนไปทางขวาเพื่อสลับโหมด ระหว่างสปอร์ต สบายและประหยัด ตัว Cruise Control เริ่มทำงานโดยการกดก้านฝั่งขวาลง 2 ครั้ง หลังเปิดใช้งาน ผู้ขับสามารถปล่อยคันเร่ง ระบบจะรักษาความเร็วที่ตั้งไว้ เช่น 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้นะครับ ระบบจะชะลอความเร็วหากมีรถตัดหน้า หรือเพิ่มความเร็วอัตโนมัติเมื่อถนนโล่ง และจะตัดการทำงานหากแตะเบรก ตัวหน้าจอแสดงผลจะแจ้งเตือนป้ายจำกัดความเร็วที่กล้องจับได้ พร้อมแจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนด ซึ่งเจ้าคันนี้เป็นเลเวล 2 นะฮะ ตัวระบบช่วยขับตรงนี้นั่นเอง จะสังเกตว่าตัวพวงมาลัยจะล็อกไปตามความเร็วด้วยนะครับ เวลาเราเข้า Cruise Control นี่ผมลองขยับพวงมาลัยให้ดูนะครับ มันก็จะล็อกไว้อย่างนี้ ซึ่งอันนี้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตก็คือ เส้นบนจอนั้นจะแสดงขึ้นมาด้วยครับ คันนี้ยังเลี้ยวไปตามโค้งให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวเกียร์ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแบบก้านหมุน ดันลงเป็นเกียร์ D หรือ Drive นะครับ ดันขึ้นเป็นเกียร์ถอยหลังหรือ Reverse กดลงเป็น Parking หากดันเบาๆจะเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์ N ครับ ระบบกล้องมุมอับทำงานเมื่อลดความเร็ว และเปิดไฟเลี้ยว ระบบจะแสดงภาพเตือนหากมีวัตถุอยู่ใกล้ เมื่อรถจอดนิ่ง ตัวระบบออโต้โฮจะทำงาน หากย้ำเบรกเล็กน้อย ป้องกันไม่ให้รถเคลื่อนขณะติดไฟแดง หรือจราจรติดขัดนะครับ พวงมาลัยปรับน้ำหนักตามความเร็ว ซึ่งส่วนนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับรถเร็วขึ้น เช่นป้องกันการหักพวงมาลัยเร็วเกินไปเมื่อรถตัดหน้า วงเลี้ยวของตัวรถค่อนข้างแคบนะครับ แม้ตัวรถจะเป็นไซส์ไปทางเกือบ C-SUV นะครับ ทำให้คล่องตัวในการใช้งานในเมือง และคันนี้ก็ยังมีระบบ DMS หรือ Driver Monitoring System แต่ยังไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปตั้งค่ายังไง เสียงในห้องโดยสารเงียบมาก กระจกเป็นแบบกันเสียง และตัวรถไม่มีเสียงเครื่องยนต์จากการที่เจ้าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ เหลือเพียงเสียงยางเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ผมได้ลองเอามาทดสอบตามถนนต่างๆ โดยเฉพาะในสนามบิน ซึ่งจุดที่ผมนำมาทดสอบนั้นจะมีลูกระนาดให้แรงกระแทกพอสมควร ซึ่งเจ้าคันนี้เก็บอาการได้ดีทีเดียวครับ อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงดูครับ Deepal S05 ถ้าเอาราคาเฉพาะรุ่น EV ตัวเริ่มต้นหรือ S05 Lite ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาทครับ ถัดมาก็คือ S05 รุ่น Plus ราคาจะอยู่ที่ 849,000 บาท และตัวท็อป Deepal S05 Max ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาท ทั้ง 3 รุ่นวิ่งไกลสุดอยู่ที่ 470 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ถ้าเทียบเป็น WLTP จะอยู่ที่ประมาณ 385 กิโลเมตร และ EPA จะอยู่ที่ประมาณ 329 กิโลเมตร ตัวรถกว้าง 1,900 มิลลิเมตร ยาว 4,620 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร จัดเป็น B-SUV Plus คันใหญ่มาก แรงบิดของเขา 320 นิวตันเมตร พละกำลัง 175 กิโลวัตต์ หรือตีเป็น 238 แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน 7.3 วินาที ระยะฐานล้อ 2,880 มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างล้อคู่หน้าคู่หลังก็คือ 1,625 และ 1,640 มิลลิเมตรตามลำดับ ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 169 มิลลิเมตร ล้อเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว สเปคก็คือ 225/60 R18 ให้มา 5 ที่นั่งนะครับ คันนี้สามารถชาร์จ DC 30-80% ได้ใน 15 นาที แปลว่าชาร์จ DC ได้สูงสุดประมาณ 112 กิโลวัตต์ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ดิสเบรกให้มาทั้ง 4 ล้อ มี V2L สำหรับแคมปิ้ง จัดว่าเป็นรถครอบครัวเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานในเมืองนะ และนั่นก็เป็นสรุปรีวิวแบบด่วนๆของ S05 BEV คันนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรได้ลองขับแล้วหรือยัง มาแชร์ข้อมูลกันได้ครับ หากมีโอกาสผมจะลงรีวิวเต็มอีกครั้ง ทั้งตัว BEV และ REEV นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะครับ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ประมาณนี้